มีไข่
มีไข่
มีไข่ มีมีโนทารูข้างใน
โมไดไดโนเสาร์อยู่ข้างในเหรอ อุ้ย มีอะไรอะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
เปิดเปิด
เอกเปิดนะ
ไม่ไม่มีของเล่นเลย
อุ้ยมาแล้วน้ำเปรี้ยวๆของเรามาแล้ว
ไม่มีของเล่น
ของน้องนะคะเป็นน้ำมะนาว
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ของลูกค้าจะเป็นมะนาว
ขอบคุณค่ะ
นี่ของน้องพอมาแล้วค่ะ
พอมาแล้ว
เปิดเปิดอันนี้ด้วย
เปิดอันนี้ด้วยครับผมกินน้ำเปรี้ยวๆก่อนไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
อ่ากินน้ำเปรี้ยวๆเลย
ถือกาเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวไหมอ่ะ
เปรี้ยว
อร่อยปะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอร่อยไหมกู๊ดไหม
พูด
กูดกูด
เออนี่นี่
เอามะนาวเลยเหรอ
มะนาว อร่อย
หยิบได้ไหม
ได้
หยิบได้โอ๊ยร้อนร้อนร้อน อายเปรี้ยวไหม
คุณป้า
เปรี้ยวไหม
คุณป้า
อะไร
ก็กดให้เห็นหน้า เห็น เห็น ให้เขาเห็นตัวเองนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ค่ะคุณป้า
เอามาทำแล้วมาเร็ว
มันจมไปแล้วมันจมไปแล้ว
มาให้ป้าทำให้มา
จมไปแล้วจมไปแล้วอร่อยไหมเขี่ยได้ไหม ให้ป้าคิดช่วยเขี่ยให้
ให้ป้าทำให้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มาป้าทำให้ป้าทำให้ป้าทำให้
มันอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวป้าทำให้
ดูหน้าตัวเองนะ
อ่าน้องเขาต้องดูหน้าตัวเอง
วายทิ้งเลยเหรอทิ้งแล้วเดี๋ยวอดกินนะ
โว้ย เปรี้ยวเกินเหรอลูก เปรี้ยวเกินเหรอน้องพอเห็นหน้าตัวเองไหม
อร่อยไหม
อืม
มาแข็งดูมาแข็ง
มีน้ำแข็งด้วย มีน้ำแข็งด้วย อร่อยไหม เย็นใช่ไหม เย็นไหมครับ อ่ะดื่มเขาเรียกว่าดื่มอันนี้ดื่มเฮ้ย <laughs> มันเย็นใช่ปะ เย็นไหม โอ้โห ดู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 
พอดูนี่
น้องพ่อดูดูดูฝั่งดูป้าคิดดิ
ดูตัวเอง
เฮ้ย หล่อเปล่าอุ้ยเราเสื้อเหมือนกันเลยเห็นไหมเสื้อลายทางเหมือนกันเลย
โอ้ไม่รู้เลยว่าป้าป้าเอ๋จะใส่ชุดนี้นะเหมือนกันเลยอะไม่ได้นัดกันสองครั้งแล้วนะ
นะเหมือนกันเลย ลายทางเดียวกันเลย
ที่ไปเรือก็ไม่ได้นัดกันนะ
อร่อยไหม
เหมือนกันอีก น้องพอ
วาย หกใส่กางเกงหมดแล้ว
เก่ง
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว ป้าเอกกินด้วยได้ไหมครับ ป้าเอกกินด้วยได้ไหม อุ้ย โอ้ยอ่ะดื่มไปดื่มไป
คอล่าง
ฮะ
ดูคอข้าง แม่ดูข้างนี้ด้วย
อืมแต่ไปเอะโอเปีย โอเอะอืมอะไร
แม่ดู
น้องพอดูดด้วยเหรอดูดกันคนละด้าน เอาไปเอะดูด
อุ้ยมันจะได้
ดูดดูดอืออือดูดอะไรกันอ่ะอือ
อู้มันเลอะลูกมันเลอะนี่พื้นพื้นพื้น
เลอะเลยเลอะ
เตี้ยเพื่อน
เปื้อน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  เปื้อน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 เช็ดก่อนเช็ดก่อนมาเช็ดก่อน
อืม
คิดต้องหันกล้องอีกหน่อยนึงไม่ค่อยเห็นว้ายไม่เอาลงไปไม่ได้
โอเคไหมคะ
มันไม่เห็นน้อง อร่อยไหม
โอเคไหมคะ
เปรี้ยวไหม ว้าย ไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นมันเปียกหมดแล้วว้ายกระเด็นใส่ป้าเอ๋
น้องพอน้องพอ น้องพอ
กระเด็น
เดี๋ยวพี่มดมาแย่งกินนะลูก
ใช่โอ้
อุ้ยอย่างนี้พี่แมลงสาบก็จะมาแย่งกินด้วย
เป็นหน้านะ
เอาจิ้มดีๆลูกกินดีๆตั้งใจกินครับ
no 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 no
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับอร่อยไหมลูก
ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม
เอาแกะไหมเราจะเอาแกะไหม
แกะ แกะไงแกะเองได้ไหม
แกะได้ไหมเนาะอุ้ย
อุ้ย ไข่กระเด็น
ปูเลย
อุ้ย เปิดนะเปิดปะเปิดไงอะ เอาอีกลูกหนึ่งมาอีกลูกหนึ่ง
แล้วป้ากิ๊บต้อง
ว้าย อุ้ย
เบาๆเดี๋ยวมันหา
ไข่กระเด็นไปไหนแล้ว ไข่หาย ไข่หายไปแล้วป้าคิดน้องพอต้องใส่รองเท้าก่อน
นี่ไงนี่ไง นี่มาป้าป้าแกะแล้วมาขึ้นมา
โอ้แกะแล้วป้าคิดแกะแล้ว
เร็วๆลูกใครอยากดูขึ้นมาเร็วๆอุ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยจริงๆ
เร็วเร็วเร็ว โอ้ของน้องมาแล้วโอ้ยน้องพอน่ากินมาก น้องพอมาหม่ำก่อนเร็ว
น้องพอมาแล้วน้องพอ
ไปไหนเนี่ย อุ๊ย
กินกิน
กินไอติมใช่ไหม
เพื่อกิน
งั้นต้องกินสปาเกตตี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินไอติมโอเคไหม
เพื่อกิน ขอกินเพื่อกินเพื่อเดียว
น้องพอจะกินไอติมเหรอ
กินเหรอ
เพื่อกินกิน
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 
แม่
ครับ
แม่อุ้ม
ไปเออุ้มอ่ะไปเออุ้มอ่ะไปเออุ้ม
กินกินกินอันนี้
พี่ครับเรียกพี่ครับแล้ว
พี่ครับ ขอกินไอติมหน่อย
ขอกินไอติมหน่อยครับ
อ่ะ จับ
เอารสอะไร
เป๊ะอันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เลย
อันนี้เลยโอ้โห พี่ครับพี่ครับอยู่ไหนครับ
เอาเอา
เรียกเราพี่ครับ
พี่ครับอันนี้เลย
พี่ครับ
เอาเอาเอา
เอาเอาครับ
เอา
รสอะไร
เอาครับ
เอารสอะไรครับมีรสอะไรบ้างครับพี่
เรามีหลอดนี้เลย
มีวานิลาแล้วก็ฮันนี่ช็อกกี้ค่ะ
เอาวานิลาใช่ไหม
ช็อกโกแลตก็มี
หรือจะเอาช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
จริงเหรอ เขากินไหมคิดช็อกโกแลต
อืม เอาเป็น
วานิลา
วานิลาหรือว่าสตรอเบอรี่ได้ไหม
เอาวานิลาหรือสตรอเบอรี่
โรบลี่
สตรอเบอรี่มีไหมเอ่ย
สตรอมันจะเป็น mix berry อะค่ะ
อ๋อได้ได้ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นไอติมอะได้หมดเลยค่ะ
ไอติมจะเอาไงดี
เอานั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าเอาเป็นสตรอเบอรี่
เขามีเป็น
หรือว่าวานิลาก็ได้ค่ะ
เขามีเป็นรวมรวมเบอร์รี่หลายๆอย่างก็ได้นะ เย็นใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาเย็นใช่ไหม
เป็นอะไรอันนี้ช็อกโก
เอาเอา mix berry ก็ได้ค่ะ
แลต ไม่พอเรียก นี่นี่อย่างนี้
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เขาเอาไปให้ที่โต๊ะเดี๋ยวพี่เขาแกะให้เราไปนั่งรอที่โต๊ะกันเร็ว เร็ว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 นั่งรอที่โต๊ะไปแล้วไปนั่งรอที่โต๊ะก่อนแล้วไปไปไป
พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่แกะให้ครับพี่เขาไปเอาช้อนให้ ไปไป ไม่ได้ไม่ได้ว้ายอย่าไปกดพี่เขา
หรือมาทางป้าคิดลูก
อุ้ยมาแล้วป้าคิด
มาหาป้านี่เลย
อยู่นู่นเข้าไปนั่งกับป้าคิดแล้ว
ไอ้กินนู่น
นู่นไม่ใช่อยู่ข้างป้าคิดแล้วเห็นเปล่า มานี่แล้ว
มานี่ไหมมากับป้าคิด
นี่ มีสองอย่างเลยไอติมก็กินด้วยสปาเกตตี้ก็กินด้วย
โอ้โหเปิดเปิดเปิด
เจ๊เจ๊ เจ๊ทอน
กินช้อนกินช้อน
ไม่ใช่โอ้อย่างเงี้ยเขาชอบอยู่ค่ะ
แข็งไหมมันแข็งป่ะ
อ่ะน้องพอกินเอง
ไม่เสียง
ไม่แข็ง
ไปกินเองเลย
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ไม่พูดไม่จาละ
โอ้ ไว
โอ้ยโหโอ้ยโห
โอ้ย
โอ้โห ว้าย วางวางวางพี่พี่
เอาไข่เอาไข่วางก่อน
วางวางแต่พี่ไดโนเสาร์ก่อน
โอเควางตรงนี้ วางตรงนี้ลูกโอเคอ่ะ อุ้ยโนโนโน
ไม่ใช่ <laughs> เอาฝากพี่ไดโนเสาร์ไว้ในนี้ก่อน
เอาฝาก อ่ะลูกเอาเองกิน เส้นเส้นด้วย สลับสลับเขาบอกว่าสลับกันกินอร่อยมาก
ไปกินเนี่ย
ให้ป้าคิดช่วยตักไหมให้ป้าคิดช่วยตักไหมคะ
ตัก
ช่วยมาไหมให้ป้าคิดช่วยไหม อืม ใจ
วางตรงนี้ก็ได้ค่ะ เอา เก่งมาก
สลับกันเนาะ
เคี้ยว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 ชิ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 ว ครูบอกว่าให้ร้องเพลง
ให้ร้องเพลงชิว
แล้ว ชิวชิวชิวเขาจะได้แบบเคี้ยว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  เขาบอกว่าแบบก็พยายามอยากจะกินหลายอย่างนะตอนนี้ที่ครูบอก
ๆเคี้ยวเคี้ยวนะลูกชิวชิวชิวนะ
ชิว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  ชิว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 อ่าเก่งมากหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหป้อนไม่ทันแล้วครับอร่อย
โอ้
อร่อยมาก โอ้มันร้อนมันร้อน
บูยเส้นมันยาวมากเลย อือหือไอติมแก้มกับสปาเกตตี้เก๋มาก อืมอร่อย ดูดเข้าไปดูดเข้าไปโอเคเคี้ยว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  อือหือโอ้โห โอ้โหป้าคิดดูน้องพอสิ
โอ้ เดี๋ยวลูกป้าต้อง ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆให้ป้าตักชิ้นเล็กๆให้ไหม เดี๋ยวป้าคิดช่วยป้าคิดช่วยลูก
จะข้าได้
คำใหญ่
ตักคำใหญ่แล้วเดี๋ยวเคี้ยวไม่ได้เอาโอเคอ่ะได้แล้วลูกตักกัน ได้ไหมครับเก่งมากครับ
อือหือ อร่อยไหม
เลอะไหมอ่ะ
เหลือไหมไม่รู้รู้แต่ตอนนี้กินไม่ทัน
ว้าย
ว้ายว้ายก้อนมันใหญ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น no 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ว้าย
ให้ป้าช่วยป้าช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ย
โอ้ยน้องพอเอาเข้าปากโอ้โอ้โอ้ยว้ายคิดคิดระวังคิดระวังมันเย็นมันเย็น เอาเอามาใหม่
เราอย่าทำแบบนี้ดิ
เอาช้าช้าดิครับ
มันมันเลอะหมดแล้วลูก น้องพอเลอะหมดแล้วลูก
ช้าช้าดิครับหืม
มามาป้าคิดทำให้ป้าคิดทำก่อน
เดี๋ยวให้ป้าคือมัน เออ
ไปเลยอ่ะ
พอเลยอ่ะอือหือ
ป้าป้อน
เด็กเห็น
เอาเส้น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 ป้าคิดเส้นเส้น
ป้าไม่ทานนะครับ โอ้ยมันใหญ่ไปไหมลูกขอโทษครับ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับกินได้ครับผมหิวครับ
เคี้ยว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 ลูกเคี้ยวเคี้ยวนะลูกนะ
โอ้ยดุด
โอ้ย
อืม
เคี้ยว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 ลูกเคี้ยวเคี้ยว
อร่อยอร่อยเลย
ไหนไหนป้าช่วยป้าช่วยป้าช่วยลูกป้าช่วยโอ๊ย
เอาคำเล็กๆเอาคำเล็กๆ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันใหญ่ไปเดี๋ยวหนูคายไม่ได้มันเย็นมากมาก
เย็นเนี่ยเย็น
จ้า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 
เย็นเนี่ย
อาจ้าจ้า
กินเส้นเส้นกินเส้นเส้นโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวป้าป้อนป้าป้อนทั้งสองอย่างเลย
เย็น
เพราะตอนนี้หนูหิวมากเลยแล้ว
อืมมันอร่อยใช่ไหม
มันหิวมากเลยครับน้องหิวครับน้องหิวมากครับเอาลูกอ่ะ
เอาเอาไข่ไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
โอ้โห อร่อยมาก อืมอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยเคี้ยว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 โอ้
อืมอร่อยเนาะ อุ้ยกินไปเลยไปด้วย
วาย
โอ้อย่าเอาเท้าขึ้นโต๊ะอาหารนะลูกนะ นะครับ
เหยียบ
ไม่เหยียบไม่ได้ลูกเหยียบไม่ได้คนดีของป้าคิดน้องพอเป็นเด็กดีลูกน้องพอเป็นเด็กดี
เหยียบเหยียบอ้ามอร่อยเนาะ อือหือดูดเข้าไปเลย
ไม่เอาเท้าขึ้นโต๊ะอาหารนะครับ
ดูดเข้าไปปุ๊ดเข้าไปเลย
แม่เอ๋ดู
ให้ป้าเอดูดเหรอ เส้นมันเล็กอ่ะ
แม่เอ๋ดู
มามาดูดแข่งกันแล้วมาดูแข่งกันดูของป้าเอนะ
อ่ะน้องพอดูดแข่งกับป้าเอ๋เคี้ยวเคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวเคี้ยวก่อน
อ้าปากเลยอ่าอ่าเอาดูดเลยดูว้าย <laughs> โดนจมูกก็ เคี้ยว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 
เราจมูก
เคี้ยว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 ก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ของลูกอันนี้ของลูกอันนี้ อืม
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เคี้ยวเคี้ยวนะลูกเคี้ยวเคี้ยวนะ
กินไอติมอ่ะ
กินไอติมอ่ะกินไอติมอ่ะโอเคโอเคอ่ะกินไอติม
ฮะโอเคได้ได้ได้ไอติมลูกไอติมได้ อ่ำ ได้สองอย่างได้สองอย่าง สลับสลับ
อืม
มาถือมาถือ
ฮะ
ไอติมมาถือ
พอถือไอติมเหรอลูกเหรอ
หาถือไอติมเหรอ
ถือไอติม
เอาใส่นี่เลยอ่ะ มันใหญ่ดีถ้าใส่เล็กๆไม่ได้หรอก
ถือแล้วครับโอเค โอเคเก่งมาก อร่อยไหม
เขาอร่อยอันนี้เขาคงอร่อย
อื้อหือ
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาช้อนตักสิลูกเอาช้อนตัก ช้อนตักนะคนดีนะเอาช้อนตักนะครับ อืมอร่อยอร่อยลูกอร่อยค่อยๆกินคำเล็กๆเดี๋ยวกลืนไม่ได้นะน้องพอน้องพอเป็น มันเย็นมากครับลูก
ค่อยๆกินค่อยๆกิน ถึงมันไม่ต้องเคี้ยวมันก็เย็นนะคะพอมันเย็นเจี๊ยบเลย
นั่นไงบอกแล้ว เคี้ยวไม่ไหวหรอกลูก
มันเย็นใช่ไหมดูหน้าตาสิน้องพลอยอยากเห็นหน้าตัวเองไหม มันเย็นมันเย็น
อืมเย็นเย็นเย็น
เอาเส้นเส้นมาเอาเส้นเส้นนะ
เอาเส้นเส้นมั่งเอาเส้นเส้นมาเป็นกับปะเอ๋
ตื้อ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 
เลอะนะเลอะนะเลอะนะครับเลอะนะครับ
ดูดแล้วดูดูดูอุ้ย หล่น อืมไปดูหมดแล้วเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย
นั่นไงเคี้ยวไม่ไหวหรอกมันเส้นมันยาวเดี๋ยวเอาที่ป้าคิดนะป้าคิดจะ
อุ้ย มาเอา เอาเดี๋ยวป้าเอ๋จะเอาเส้นสั้นๆกว่านั้นป้าเอ๋เอายาวไปหน่อย
ตัด
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเอาน้ำมะนาวได้ไหม อ่ะน้ำมะนาวอ่ะ
ไม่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 ปีนไม่ปีน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวเหนียวลูกไม่ใช่ข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเจ้า
ข้าว ข้าว
อ่ะข้าว
เดี๋ยว
เจ้า
ข้าวกับไข่เค็มไหม
นะป้อนป้อนป้อน
ข้าวเจ้า
เอาป้าป้อนเองป้าป้อนอยู่เฉยๆก่อน
ข้าวเป้าหนูข้าวเหนียว
โอเค
อันนู้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจริงๆอ่ะไอ้ข้าวเหนียวอันจริงอ่ะ
อยากกิน
ข้าวเหนียว
อยากกินข้าวเหนียวเหรอลูกเหรอ
อ่ะกินกับแฮมกินกับแฮมอ่ะแฮมแฮม อ่ะคุกแฮมหน่อยอุ้ยอุ้ยระวัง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 
ไม่ได้ไม่ได้พอ
ว้าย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 น้องพอไม่เอาครับ
น้องพอนั่งก่อนสงบสงบสงบอันนั้นมันพริกพริกเลยนะอันนั้นมันแกงแกงลูกแกง
พริกเผ็ดนะ เผ็ดเผ็ดนะครับ
นั่งก่อนครับ
ก็กินข้าวเหนียว
อ่ะเดี๋ยวเปตักให้เปตักให้เปตักให้ให้ป้าคิดคุกให้อ่ะป้าคิดคุกให้ อะไรจะเจริญอาหาร
ป้าแอบบอกว่า
ไปเบอร์บูบ้าเหรอ
เอาเอาเดี๋ยวเอาเครื่องประคิดนี่บูบ้าอยู่นี่
ว่า ป้าเอ๋บอกว่า
น้องพอนี่
อ่ะน้องพรบูบ้ามาแล้วนั่งดีๆเลย
น้องพอบูบ้าอยู่นี่ นั่งนั่งก่อนบูบ้ามาแล้วนั่งก่อน
นั่งบนนั่งบนหมอนเลย จะได้นั่งนิ่มๆ
เดี๋ยวนะป้าหาก่อนบูบ้าอยู่ไหนนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งเลย ได้ไหม ได้ยัง มายังพี่บูบ้ามายัง
นะครับ
มันระเบิดเลยอ่ะมันระเบิด
ระเบิดเอา
เออบุบาเลย
อ่ะข้าวเหนียวมาแล้วข้าวเหนียว
นั่งดีๆลูกเดี๋ยวได้ดูบูบ้ากับป้าคิดมาข้างๆป้าคิดมาลูกมา
เคี้ยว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 
มาตรงนี้มาตรงนี้มาข้างๆป้าคิดอุ้ยพี่บูบ้าจะมองไม่เห็นพอนะลูก
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเร็วเคี้ยวแข่งกับพี่บูบ้าเลย
ง่วง ต้องรีบป้อนนะ
อืม
มันหมดแล้ว
เขากินได้เขาอร่อย
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย ทั้งข้าวทั้งอันนี้
ทำไมทำจมูกย่น
<laughs> ถ้าน้องพอไม่ชอบน้องพอเปลี่ยนได้นะ
เดี๋ยวดูจมูกย่นนะ
น้องพอเอานี่ไหมอุ้ยคนนี้มีสัตว์ประหลาด นี่คนนี้มีสัตว์ประหลาดด้วย ดูสิ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เอาแล้วนั่งลงนั่งลงน้องพอครับเดี๋ยวสัตว์ประหลาดหายไปนะลูก
ทำมาแล้วอ่ะ
อุ้ยนั่นไงนั่นไงเขากลัวอะไรมาดูสิพี่แมวกลัวอะไร พี่แมวกลัวอะไรนะ
<laughs>
อ่ะกินคำหนึ่งก่อนเดี๋ยวสู้พี่แมวเก่งๆได้ลูก เอาเคี้ยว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  อุ๊บ พี่เขากินป๊อปคอร์นนะ โอ้เหมือนน้องพอทานข้าวอยู่เนี่ย น้องพอบอกพี่กะทิหนูทานข้าวอยู่
ทานข้าวอยู่
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อนไม่งั้นมันก็ไม่ได้กินข้าวที พระเอกทำตัวใหญ่ให้แล้ว
อืม รสชาติก็ดีนะ
อืม อร่อยเหรอคะ
เฮ้ยชิมมา ชิมพี่ลองชิมดิ
ไม่น่าน้องเขากิน เขากินแฮมกับข้าว
อืมไม่ว่ารสชาติเขาดี อืมอืมอืมว้าย
เอาทุกคนไว้ขอโทษขอโทษลูกขอโทษ
โอ้ย
โอ้ตาหาย
เหลือแต่ลูกกระตาเลย
ตาหายไปไหนเลยโอ้ยังอยู่ยังอยู่
รสชาติดี
ไม่น่าเขากินเอากินเอาเขาบอกอร่อย
แม่ แม่จ๋าติดธุระค่ะ
นี่ ไม่ได้ลาใครเลย ทิ้งคุณเกตไว้เลย
พี่ก็ลืมเลย ไม่แล้วครูก็คุยยาวเลยใช่ไหมพอคุยเสร็จปุ๊บเราก็ลืมหมดทุกอย่างแล้วน้องบอกก็แบบจะไปแล้ว
พอจะไปอย่างเดียวเลย ถึงเวลาเขาจะไปเขาจะไปเลยน้องพอ
อืมเคี้ยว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 
เคี้ยวก่อนลูกเคี้ยวก่อนเราจะเอาเส้นๆอีกไหมครับเอาเส้นๆไหมลูก เอาเส้นๆไหม
นี่
เอาป้อนเส้นๆเอาเส้นๆบ้างก็ได้เส้นๆเขาอร่อยใช่ไหม
มามาดูแข่งกับป้าเอ๋แล้ว
คุณครูว่าอะไรไหมคะเรื่องกินข้าวเขาที่โรงเรียน
ก็บอกเขาพยายามจะกินเยอะขึ้นเยอะแล้วนะตอนนี้เขากินได้เยอะแต่ว่าอะไรที่เขาเคี้ยวไม่ทันเขาก็จะคายออกมา
อืม อืม
แต่ว่าคือ
เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆเขาเคี้ยวเป็นเนาะ
อืม
เอาลูกอ่ะเคี้ยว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 ลูกนายเอาเคี้ยวก่อนป้าไม่รีบป้า
แล้วเดี๋ยวนี้ snack snack snack
ไม่รีบอ่ะรอรอ
ตอนช่วงมื้อเบรกอ่ะก็กินเยอะขึ้น
อืม
คือคือรู้สึกเอ็นเหมือนกับสนุกสนานในการกินมากขึ้นอ่ะตอนเนี้ยอยากที่จะกินหลายอย่างมากขึ้นแต่ว่าก็แบบ
ยังฝึกอยู่
ใช่ใช่ใช่
ฝึกการเคี้ยวแล้วแหละเนาะ
แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยน่าจะเริ่มฝึกการถอดแพมเพิร์สได้ละ
ค่ะ
เพราะวันเนี้ย
ถ้าเราอยู่บ้านเราก็ถอดเขาเลยทีนี้
พอถอดแล้วก็สอนให้เขาบอก
ห้องน้ำเนาะคุณป้าเดี๋ยวเราเอาน้องไปต่อกันไหมห้องน้ำที่คุณป้าว่ามีบันไดอะ
แล้วก็อ่า อ๋อ อืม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 
เนาะ เขาจะได้
เขาบอกว่าฉี่อ่ะเขาเขาเขาบอกเราได้แล้วแต่
เข้าห้องน้ำ แต่ปูปูเขาอยู่บ้านเขาบอกคิดนะคะ
อืม
ที่เราวิ่งกันอะเขาก็เริ่มบอกคิดว่า
อืม
จะได้ผลเร็วเหมือนไอ้
ใช่
อ๋อไปไวลูก น้องพอป้ามีเส้นเส้นให้ด้วยเคี้ยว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  เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวคนเก่งครับ
ไม่ตายหลุดขอโทษครับ
อุ๊ย
<laughs> ไม่ทำส้มกระเด็น
น้องพอตกใจ
น้องว่าตกใจเลย
กุหลาบกุหลาบ
อ๋อพี่แมวพี่แมวกลัวพี่สัตว์ประหลาด
อ่ะ
น้องพอ
อ่ะอันน้ำเปรี้ยวๆก่อนจะได้จะได้สบาย
กินข้าวอยู่อ่ะอ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยคุณ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อพี่อ๋อนี่ไม่ใช่พี่แมวขอโทษครับเป็นพี่เสือคุณป้า
อ๋อเต้นโอ้พี่เขากินป๊อปคอร์น
พี่น้องกินข้าวอยู่น้องกินเส้นเส้นอยู่
โอเคเก่งมากเคี้ยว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 
ไหนมีนกด้วยเหรออ๋อนกจะแย่งแย่งกินป๊อปคอร์นพี่เขาแล้ว
มีนกด้วยเหรออ๋อ
พี่นกคะไปแย่งกิน
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วเอ้ยก็เคี้ยวอยู่นะ อืมอร่อย
กินเยอะอยู่นะเนี่ย
เอาแฮมบิลงไปด้วยหน่อยเลยไหมมันจะ
กินเขากินข้าวกับแฮมเขากินแล้ว
เพราะในเนี้ยมีแฮมเยอะเลย
เพราะเอกเขาตอนเมื่อก่อนนะเขาไม่กินแฮมนะแต่เดี๋ยวนี้เขากิน
อืม
เขาเริ่มเคี้ยวเป็น
คิดดึงผ้า ม่านมาหน่อยไหม
อืม
อยู่ฝั่งคิดน่ะ
ไม่ต้องดึงยังไงเราต้องกดแล้วมั้ง เดี๋ยวต้องเรียกเขาต้องมันใช้ระบบเหมือนบ้านเรา เอาลูกอ่ะ เอาเดี๋ยวป้าปิดให้
ร้อน
เดี๋ยวป้าจะปิดตัวประหลาดให้ตัวประหลาดก็จะมาข้างหลังพอแล้ว
ไปเอกให้ปิดผ้าม่านให้ เดี๋ยวขอดูหน่อย
เดี๋ยวคำนึงเดี๋ยวป้าจะปิดม่านให้ นู่นมาแล้ว แสงแดดลูกแสงแดดจะเข้ามาหาพอ
โอเค
นั่งสบายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่ประหลาดไปแล้ว อืมเห็นไหมสัตว์ประหลาด
น้ำมะนาวต่อไหม เอาน้ำเปรี้ยวๆล้างปากหน่อย
ก็เอาครีมครีมครีม
เอาน้ำเปรี้ยวๆล้างปากหน่อยครับ มุดมุดมุดดูป้าคิดบังอยู่ครับ
เอาแฮม ขนาดนั้นเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวป้าคิดจะเอาแฮมลูกอ๋อยืดใหญ่
อ๋ออ๋อ อ่ะ
ขอโทษครับ
อ้ามไปด้วยไหม
สับปะรดไปแล้ว
สัตว์ประหลาดไปแล้วเหรอ
สับปะรดไปแล้ว
ไปแล้ว
ต้องสับปะรดมา
สัตว์ประหลาดมาอุ้ย
อ๋อสัตว์ประหลาดมาเราต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะสู้เก่ง
ต้องรีบกินข้าวเลยเราจะได้สู้กับสัตว์ประหลาดได้โอเคไหม
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เร็วใส่ปากเลย
ใส่ปากเลยเราจะได้สู้เก่ง อ้ำเลยลูกอ้าปากอ้าปากอ้ำ
ดูดเข้าไปเลยดูดดูดเส้นเข้าไปเลย
อืมเอาแฮมแฮมเขาเอาแฮมเข้าไปแล้วโอเคเคี้ยวลูกเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
พระเอกดูดบ้างแล้วนะเนี่ย
ดูดูดูป้าเอดูป้าเอกิน น้องพอ
อืมพอตรงนี้เลย
ครีมเยอะๆน้องพอดูดเลยนะโอ้หน้านี้นะมีครีมเยอะ
ป้าคิดต้องตักเส้นไอ้ตัดแฮมมา
ค่ะนี่แฮมคิดเอามาแล้วเมื่อกี้ เอาลูกอ่ะ
อืม กินอันนี้ครับท่าน
พี่ครับอ่ำ
เอากระเต่า
อะไร
กระต่าย
กระต่ายมาแล
กระต่ายกระต่าย้มาแล้ว
ว
กระต่ายไปทำหลาด
กระต่ายเป็นสัตว์ประหลาดเหรอไม่นะ
อาปากกว้างๆลูก โอเค แล้วก็คิดขอ
ตักไปตัก
ขอครีมครีมมาราด
เอาน้ำน้ำ
ก็เอาแฮมด้วย
โอ้ยโอ้ย
มาแล้วโอ้พี่บูบ้าเก็บผ้า
มาแล้วว้าย
เขาไม่เอาตอนนี้หรอก เขาไม่เอาตอนนี้เขาจะเอาสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ไหม
เอาตอนไหนเดี๋ยวเอารถไฟ
โอเคได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขวดน้ำดีกว่า
เปลี่ยน
ไม่ได้เอาไหม
รถไฟ
เอารถไฟรถไฟไปไหน
มาแล้วรถไฟมาแล้วลูก
อืม ไม่เอาเหรอ โอ้ยหลด อืม ของน้องพ่ออร่อย สรุปป้าเอกกิน
เอามาแล้วลูกครีมครีมเยอะๆเลยลูก พี่คะให้น้องกินข้าวก่อนคำหนึ่ง คำเดียวลูกคำเดียว
เราจะได้ไปเล่นของเขาได้ อื
อืมน้องพอจะได้สู้เก่งลูกสู้เก่ง
ม เคี้ยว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 
เช็ดเช็ดลูกรอป้าคิดเช็ดต้องเอากระดาษเช็ดลูก
เคี้ยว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  เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปด้วยเหรอ ไปแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปกินข้าวต่อกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย